ครับผม กราบสวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ เอายินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับ สูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม เอามาแล้วเสียงแจ๋วๆ พ่อใหญ่อ้วนผู้เก่าพี่น้องเอ้ย เอาแนวทางมาฝากต้อนซุมหมู่เจ้า ให้ปัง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 หมานล้นผู้สู่คน เอา ผมบอกแล้วมันจะกินผมได้สักกี่วัน <laughs> วันนี้นะผมเอาคืนเลยพี่น้อง <laughs> เอาคืนให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เอาผมไป 1 วันนะครับ อีกวันหนึ่งผมก็ได้แค่ทุนนะครับ ก็เข้าเฉพาะตัววิ่งรูดวันหนึ่งเนี่ย วันก่อนนี่ไม่ได้เลยพี่น้อง ออก 19 นั่น 334 นั่นนะครับ ผมบอกแล้วจะเอาผมไปได้แค่กี่วัน <laughs> ผมต้องเอาคืนให้ได้พี่น้อง <laughs> ก็นะครับ ก็สำเร็จจริงๆ นะครับ พี่น้องเนาะ นี่นะครับ ที่ผมเอาของผมไปเนี่ย เดี๋ยววันพุธที่ 13 นี่นะครับ 19 กับ 34 เนาะ เนี่ยก็เข้าเฉพาะตัววิ่งรูดนี่พี่น้อง ผมน่าจะทุนคืนเลยเนี่ย นี่ 19 นะครับ ก็มันหลุดไปหมดเนาะ แต่ชุดนี้ไม่หลุดนะครับ ผมก็ให้วิ่งรูดเนี่ย ผมรูด 9 นะครับ สำหรับวันนี้พี่น้องเนี่ยวันศุกร์ที่ 15 นะครับ สิงหานะครับ มาที่ 034662 ผมให้งวดก่อนเด้พี่น้องนี่ 662 นี่นะครับ ผมให้สามตัวเลยเด้ ไม่รู้ผมเก็บไว้ไหน ถ้าเอาตามงวดนี้นี่ได้เลยนะนี่ เอามาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้แล้วกันนะครับ ผลงานของเรามาดูมาชม เบิ่งไว้พี่น้อง เพื่อนะครับ เพื่อหยัง เพื่อจะได้ติดตามต่อนะครับ เอาชุดที่มันเข้าเลยแล้วกัน ไม่ต้องเรื่องมากพี่น้อง สี่คู่วัดใจ วัดใจจริงๆ ให้ 46 เน้นๆ นะครับ เน้นไปที่ 4 นะครับ บนกันล่างพี่น้อง <laughs> เนี่ยผมเน้นเลย 46 นี่ เน้นให้เลยนี่นะครับ 46 47 นะครับ นี่ผมเน้น 4 ให้ เต็มเต็มเลยไหม <laughs> ตรงๆ เลยพี่น้องนี่นะครับ ส่วนสูตรใหม่นี้นะครับ ผมก็ต้องปรับอยู่พี่น้องนะครับ นี่ ผมต้องปรับ ผมให้ 9 กับ 6 ไปนะครับ วิ่งรูดเนาะ นี่มันเป็นสูตรใหม่นะครับ แต่ทำไมนะครับ แต่ทำไมของผมมันเข้าหมดพี่น้อง นี่ไงสูตรเก่าที่ผมทำนี่ ผมก็ให้ 26 กับ 46 ไปนี่ พี่น้องเห็นไหมที่ไปดูอะ สูตรเก่าเห็นไหมนี่ สูตรเก่าที่ผมทำเนี่ยมันชนที่ 2 3 4 นะครับ ผมให้ 2 กับ 4 เป็นตัวเด่นเห็นไหมนี่ ผมก็ให้ 24 26 <laughs> เนี่ยพี่น้องนี่ เน้นๆ เลยวันนี้นะครับ นี่ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยสี่ชุด ถ้าเป็นสูตรเก่าที่มันหลุดงวดก่อนนะ มันหลุดมาสองงวดไง ผมก็เลยให้อยู่นะครับ นี่ ส่วนนะครับ ของเลขมีที่มา ก็นี่ไง 62 นะครับ นี่ไง 64 เนี่ย ผมบอกว่าจะกินเลขมีที่มาได้สักกี่งวดนะครับ เข้าหกงวดติดพี่น้องบนล่าง แล้วก็หลุดงวดเดียว วิ่งรูดงวดหนึ่ง แล้วงวดนี้เอาต่อเลยเห็นไหม เด่นที่ 4 เลยนี่นะครับ ศุกร์ที่ 15 เด่นที่ 4 64 62 นะครับ นี่พี่น้องนี่ เนี่ย 46 62 นี่มาทั้งบนทั้งล่างเหมือนเดิมเห็นไหมนี่ เลขมีที่มานี่แม่นจริงๆ พี่น้องนี่ เดือนทั้งเดือนนะครับ เพิ่งหลุดไปงวดเมื่อกี้นี่งวดเดียวเองนะครับ แล้วก็ให้วิ่งรูด 4 ด้วย เห็นไหม ให้วิ่งรูด 4 นะครับ แล้วมาดูอีกนะครับ ของปู่เนื้อเนื้อเน้นๆ พี่น้องนี่ ศุกร์ที่ 15 6 ให้ 61 62 63 นะครับ ที่ผมขีดไว้นี่มันชนกับของผมมีสี่คู่นะครับ ผมก็ให้เน้นที่สี่คู่นี้นะครับ ก็ปรากฏว่ามานะครับ มาที่ 62 เนี่ย ตรงๆ พี่น้องนี่ นี่นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ สรุปนะครับ สรุปของเรา <laughs> นี่ไงพี่น้อง สรุปอะไรเนี่ย ผมให้บนไปกันล่างนะครับ ผมให้บนกันล่างที่ 4 นี่ไง 64 ก็ให้ไปแค่นี้ นี่ก็ 62 นะครับ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเนี่ย เนี่ยบนนี่นะครับ 62 64 นะครับ เอา ส่วนล่างนั้นนะครับ ส่วนล่างก็ให้ 9 กับ 6 ไปวิ่งรูดนะครับ ก็มาที่ 46 นะครับนี่ แต่ประกบคู่นะมาอยู่ฝั่งนี้หมดนะครับ ผมก็ให้จับอย่างนี้ไงพี่น้องไปดูนะ สรุปผมจับให้ 64 นะครับ 63 74 73 นะครับนี่ ชุดนี้นะครับ เข้ามาหมด หมด หมด หมดเนื้อเนื้อเลยพี่น้อง แต่สูตรใหม่นี่ก็ยังดีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีเด้อพี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวผมปรับให้นะครับ แต่สูตรเก่าของเราเดินแล้วนะ เดินต่อแล้ว สูตรที่ทำเงินให้ผมนะทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนนี่ผมมาโหลดสองงวด ผมก็เลยหยุด แต่ผมก็ทำให้อยู่นี่ 26 46 นะครับนี่ แล้วก็มาใส่สรุปให้นะครับ ก็คือ 26 46 เนี่ยนะครับ นี่เนาะพี่น้อง เป็นชุดเก่า แต่ผมยังมั่นใจอยู่ไง ผมเลยให้ 4 แล้วก็ 46 42 62 ชุดนี้นะครับ วิ่งรูด 4 นะครับ ให้ 46 กับ 47 ไปนะครับผม ตามนั้นพี่น้องนะครับ มี FC ทักมาค่ากาแฟนะครับ เอาก็ตามนี้นะพี่น้อง ใครอยากให้ค่ากาแฟนะครับ ก็แคปไว้ดูนะครับ นี่คือชื่อนะครับ นี่หมายเลขนะครับ มีอยู่แล้วเราคนให้ค่ากาแฟผมนะครับ เพราะวันนี้มีคนทักผมอยู่ว่าผมเล่นหนักตัวนี้เลยนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องเด้อทุกผู้ทุกคนในการกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ตามกันต่อพี่น้องนะครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ลาวพัฒนาของเราวันนี้นะครับ กินผมไม่ลงหรอก <laughs> เอาผมไปแค่วันเดียวนะครับ วันนี้ผมกู้คืนได้ทั้งหมดเลยนะครับ เอา ขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ผมจะสู้เต็มที่ให้พี่น้องได้มีนะครับ ได้เฮได้ปังกันนะครับ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้เช้า แต่เช้าเด้อพี่น้อง 3-4 โมงเช้าเดี๋ยวผมจะฟันธงให้อย่างละสองคู่นะครับ เขามารับเอานะครับ พร้อมเลขธูปนะครับ ขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ สูตรหวยน้าอ้วน นี่ใครจะเลี้ยงกาแฟก็นี่เด้อพี่น้อง ขอบคุณนะครับ